เรามาฟังข่าวผ่อนคลายกันบ้างดีกว่านะฮะว่าทำไม Apple เนี่ยจะต้องไปพึ่งพาบริการ Cloud ของ Google คือเนื่องจากว่าช่วงเวลานี้เนี่ยนะฮะบริการเก็บข้อมูลบนออนไลน์หรือว่า Cloud Computing Service เนี่ยนะฮะได้รับความนิยมสูงมากๆ เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตที่เร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนสามารถที่จะรับส่งข้อมูลจาก Cloud ได้อย่างรวดเร็วทันใจ แถมยังสะดวกในการเรียกข้อมูลได้จากหลากหลายอุปกรณ์ ขอเพียงแค่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเอาไว้เท่านั้นนะฮะ โดยหนึ่งในบริการที่คนนิยมใช้เยอะมากๆ ก็คือ iCloud ของ Apple ซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะยิ่งมีความต้องการพื้นที่นะฮะในการใช้งานเนี่ยสูงมาก จนทาง Apple นะฮะไม่สามารถจะจัดหาเซิร์ฟเวอร์ได้เพียงพอ ทำให้ต้องไปพึ่งพาบริการของ Google Cloud เพิ่มขึ้นทุกๆปี ปีละประมาณกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะ รายงานล่าสุดเผยว่า Apple เนี่ยต้องอาศัยบริการ Google Cloud นะฮะเพิ่มขึ้นทุกๆปี ปีละกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ ทาง Apple เนี่ยได้ใช้พื้นที่ของ Google Cloud ทะลุ แปด Exabyte หรือถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือ แปด ล้านเทราไบต์เข้าไปแล้ว และคาดว่าจะต้องเสียค่าบริการในส่วนนี้เป็นเงินกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ ในปัจจุบันนับว่า Apple เนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ Google Cloud นะฮะ จนทาง Google เนี่ยจะต้องตั้งชื่อให้เลยนะฮะว่า Bigfoot นะฮะ ตามมาด้วยอันดับ สอง อย่าง ByteDance นะฮะ บริษัทเจ้าของแอปสุดฮิตนะฮะอย่าง TikTok นั่นเอง โดย TikTok เนี่ยนะฮะตอนนี้นะฮะใช้พื้นที่ของ Google Cloud นะฮะไปกว่า ห้าร้อย Terabyte นะฮะ หรือว่าเข้าใจง่ายก็คือ ห้าแสน เทราไบต์นั่นเองนะฮะ ซึ่งใช้น้อยกว่า Apple นะฮะประมาณ สิบหก เท่านะฮะ แต่แน่นอนนะฮะว่าข้อมูลต่างๆของผู้ใช้งาน iCloud ที่ถูกเก็บอยู่บน Google Cloud เนี่ยฮะได้ถูกเข้ารหัสของทาง Apple เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทำให้ความปลอดภัยและก็ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลเนี่ยนะฮะไม่ต่างจากการเก็บบนเซิร์ฟเวอร์ของ Apple เองนั่นเองนะฮะ ถึงแม้ว่า Apple แล้วก็ Google เนี่ยจะดูเป็นคู่แข่งที่กัดกันมาตลอดเลยนะฮะ แต่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันในบางเรื่องอยู่ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Cloud Computing Service นะฮะที่ Apple เนี่ยจะต้องพึ่งพา Google หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Search Engine นะฮะที่ Google เนี่ยต้องจ่ายเงินเพื่อขอเป็น Search Engine หลักของ iPhone แล้วก็ iPad นะฮะ แล้วก็มีข่าวผ่อนคลายให้ชมฟังกันนะฮะว่าทำไม Apple เนี่ยจะต้องไปพึ่งพาเอ่อ Google Cloud ด้วยนะฮะ ก็เป็นเรื่องของการที่ข้อมูลของเขาเนี่ยเก็บไม่พอนะฮะ จนต้องไปซื้อพื้นที่ใน Google Cloud ด้วยนั่นเองนะฮะ จนได้ฉายาไปเลยนะว่า Bigfoot กันเลยทีเดียวนะฮะแปด Exabyte เลยนะครับคุณผู้ชม แปด ล้านเทราไบต์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเอาพวกฮาร์ดดิสก์ต่างๆของเราเนี่ยนะฮะห้าเทราไบต์อะไรอย่างงี้นะฮะ ต้องมาเรียงสักกี่อันนะฮะ มันถึงจะครบ จำนวนที่ Apple นะฮะได้ใช้ไปเนี่ยนะฮะ ก็ให้มาคิดกันขำๆนั่นเอง